สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการที่เราจะติดตั้งนะคะ iOS สิบหก นะคะ ซึ่งเป็น iOS ล่าสุดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะติดตั้งแบบ เอ่อเป็นแบบ beta นะคะ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นสำหรับผู้พัฒนานะคะเวอร์ชันนี้นะคะเขาก็จะเอาไว้ให้ ผู้พัฒนาหรือว่าผู้โปรแกรมเมอร์ทั้งหลายเนี่ยได้เข้ามาตรวจสอบว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงนะคะ ก็จะได้ใช้ก่อน ก่อนตัวเต็มนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววิธีมาฝากกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะติดตั้งนะคะ ก็ศึกษาก่อนนะคะว่าเวลา restore กลับเนี่ยมันอาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการ restore นะคะ เพื่อกลับไปเป็นตัวเต็มเหมือนเดิมนะคะ ก็ใครที่อยากจะลองใช้ก็เดี๋ยวต้องศึกษาวิธีการ restore กลับไปด้วยนะคะ วิธีการนะคะใครที่จะติดตั้งเนาะให้เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้วจะเจอลิงก์ตัว beta เนาะหรือว่าถ้ามันอัปเดตใหม่เนี่ยลิงก์ก็จะเอามาแปะไว้ให้นะคะ ก็อาจจะเป็นหน้าตาอื่นเนาะก็มันจะให้กด get นะคะ แล้วก็ กด install นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ เมื่อกี้กดเข้าไปเนาะแล้วก็กด install ได้เลยนะคะ กดอนุญาตนะคะ มันก็จะดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ให้ทุกคนไปที่ การตั้งค่านะคะ นี่ พอเราดาวน์โหลดตัวโปรไฟล์มาแล้วมันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะคะ หรือถ้าใครไม่ขึ้นให้มาตรงนี้นะคะ ให้มาตรง ทั่วไปแล้วก็ตัว การจัดการโปรไฟล์นะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าเราก็แตะไปแล้วก็กดติดตั้งได้เลย ใส่รหัสผ่านนะ โอเค ตอนนี้ก็มันจะขึ้นให้ดูว่าเป็น beta นะแบบนี้นะคะ อะไรแบบนี้เนาะ ก็ ขึ้นติดตั้งเลย อ่ะทีนี้จะเริ่มการทำงานใหม่นะคะ ก็แนะนำว่าก่อนจะทำให้สำรองข้อมูลไว้ก่อนนะคะ เผื่อมีการผิดพลาดเนาะ เราติดตั้งไม่สำเร็จหรือว่าแบตหมดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะ ยังมีข้อมูลเดิมของเราอยู่นั่นเองนะคะ โอเค ก็เปิดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ทั่วไป แล้วก็รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ เราจะเจอตัว iOS สิบหก Beta นะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็พอได้หน้าตาแบบนี้ก็ดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยนะคะ กดรหัสผ่านเนาะ ตรงนี้ก็กดรหัสผ่าน อ่า ทีนี้ก็รอการอัปเดตเหมือนปกติเลยนะคะ ก็รอการดาวน์โหลดสักครู่นะคะ เหมือนเราอัปเดต iOS ปกติเลยนะคะ เพียงแต่วิธีการที่เราจะกลับมาใช้ iOS แบบเดิมต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการ Restore กลับไปนะคะทุกคน โอเค เมื่อมันดาวน์โหลดแล้วก็อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้ก็นานพอสมควรนะคะ ประมาณ สิบ นาทีกว่านะ ก็รอจนขึ้นติดตั้งตอนนี้ก็กดติดตั้งได้เลยนะ อ่า ตอนนี้ก็จะเริ่มทำการติดตั้งแล้วนะคะ ก็รอต่อไปนะคะ รอจนมันทำการติดตั้งแล้วก็บูตเครื่องขึ้นมานะ เราก็จะเจอกับ iOS Beta สิบหก Beta แล้วนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ iOS สิบหก นะคะ Beta นะคะ ก็เขาก็จะบอกแจ้งเตือนนะคะ อ่า เห็นได้ชัดเลยหน้าจอก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ ก็ตัวนี้ก็แจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะคะ อยู่ด้านล่างเนาะ อ่า ทีนี้ต้องใช้รหัส โอเคนะคะ ก็ทำได้แล้วนะคะ ก็ใครที่อยากลองใช้ก็ทำตามได้นะคะ แต่ว่าต้องระวังตอน Restore กลับด้วยนะคะ มันจะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในการ Restore กลับไปเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อ่า เกี่ยวกับนะคะนี่นะคะก็เป็น iOS สิบหก นะคะนี่เนาะ นี่โอเคนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะคะวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ